สวัสดีค่ะ สวัสดีในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้เป็นวันที่โชคดีของใครหลายคนนะคะ ก็คือเป็นวันหวยออกนั่นเองนะคะ เออ เราก็นอกเรื่องกันไปเนาะ วันนี้มาพบกับรายการสาระน่ารู้กันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นสาระน่ารู้เรื่องอะไรนั้น ก็ขอรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
กาแฟดำใส่น้ำมันมะกอกเป็นเครื่องดื่มที่ดีต่อสุขภาพจริง หรือหลังจากแบรนด์กาแฟรายใหญ่อย่างสตาร์บัคเปิดตัวเมนูโอเลอาโตในอิตาลีเป็นที่แรก ซึ่งเป็นเมนูที่เกิดจากการนำเมล็ดกาแฟอาราบิก้ามาชงกับน้ำมันมะกอกบริสุทธิ์แบรนด์พาร์ทานาด้วยการ infusion หรือการสกัดด้วยการแช่เมล็ดกาแฟลงในน้ำมันมะกอก เพื่อให้ได้เอสเปรสโซ่ซอสเข้ม นั่นทำให้สงสัยว่ากาแฟดำกับน้ำมันมะกอกเมื่อรวมอยู่ในแก้วเดียวกันประโยชน์ของเครื่องดื่มแก้วนี้คืออะไร ประโยชน์ของกาแฟดำใส่น้ำมันมะกอกหนึ่งชะลอการดูดซึมคาเฟอีน เนื่องจากน้ำมันมะกอกจะช่วยเคลือบผนังกระเพาะอาหาร ดังนั้นจึงส่งผลในการชะลอการดูดซึมคาเฟอีนจากกาแฟได้ นั่นจึงทำให้ผลของการดื่มกาแฟไม่เกิดอาการรุนแรงหากเทียบกับการดื่มกาแฟเพียวๆ นอกจากนี้คุณสมบัติในการเคลือบผนังกระเพาะอาหารของน้ำมันมะกอกยังช่วยปรับความเป็นกรดของกาแฟลงอีกด้วย สอง เพิ่มไขมันดี ลดไขมันเลว เฉพาะตัวน้ำมันมะกอกเองก็ถือเป็นสุดยอดอาหารที่มีคุณประโยชน์มากมาย โดดเด่นด้วยไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว และไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อน ไขมันชนิดนี้ส่งผลดีต่อหัวใจ ช่วยลดไขมันเลว Low Density Lipoprotein หรือ แอล ดี แอล ในขณะเดียวกันก็เพิ่มไขมันดี High Density Lipoprotein หรือ เอช ดี แอล ซึ่งช่วยป้องกันโรคหัวใจ นอกจากนี้น้ำมันมะกอกยังช่วยลดความดันเลือด อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่เกี่ยวข้องกับโรคหัวใจ สาม ชะลอการย่อยอาหาร ทำให้คุณรู้สึกอิ่มอยู่ท้องนาน ไขมันรวมถึงน้ำมันมะกอก ช่วยชะลอการย่อยอาหาร ทำให้คุณรู้สึกอิ่มอยู่ท้องนาน และได้รับพลังงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ไขมันยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ช่วยป้องกันภาวะน้ำตาลพุ่งสูงหลังอาหาร คุณสมบัตินี้เป็นประโยชน์อย่างมากสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบเผาผลาญ แต่ยังส่งผลดีกับทุกคนด้วยเช่นกัน ช่วยป้องกันอาการเหนื่อยล้า หรือหิวโหยที่อาจเกิดขึ้นหลังอาหารสีอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย น้ำมันมะกอกยังอุดมไปด้วยสารอาหารมากมาย ทั้งวิตามินอี และสารโพลีฟีนอล วิตามินอี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ที่ทรงประสิทธิภาพ ช่วยลดการอักเสบ และเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แถมยังช่วยให้ผิวดูเปล่งปลั่ง สารพืช พลันพาลิเฟนอลก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระเช่นกัน ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระอันเป็นต้นเหตุของโรคเรื้อรัง นอกจากนั้นยังช่วยชะลอริ้วรอย และป้องกันโรคทางระบบประสาท มีงานวิจัยหนึ่งพบว่าการบริโภคน้ำมันมะกอกอาจช่วยป้องกัน หรือชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ อีกการวิจัยแบบ Meta Analysis ยังพบว่าน้ำมันมะกอกอาจช่วยป้องกันมะเร็งได้ทุกชนิด ห้า ช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีขึ้น น้ำมันมะกอกช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมันได้ดีขึ้น วิตามินเหล่านี้ได้แก่ วิตามิน A D E และ K หลายคนอาจแปลกใจ การกินอาหารที่อุดมด้วยวิตามินเหล่านี้เพียงอย่างเดียว ร่างกายก็ยังไม่สามารถดึงคุณค่าทั้งหมดไปใช้ได้ หากไม่บริโภคไขมันไปพร้อมกัน จากประโยชน์มากมายของน้ำมันมะกอกทำให้เป็นแหล่งไขมันชั้นยอดในการช่วยดูดซึมวิตามินเหล่านี้ ขอขอบคุณ ข้อมูล บี เอช จี
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับรายการสาระน่ารู้นะคะ ก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะคะ ก็ขอแจ้งข่าวให้ทราบนะคะว่ารายการสาระน่ารู้ต่อไปจะติดตามได้ช่องทางเดียวนะคะ คือช่องทางช่อง YouTube วานัท Official นะคะ อ่า พอดีว่าไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ค่ะ ยังไงก็ขออภัยที่ติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ อ่า เพราะว่าอย่างเช่นช่องทางใน TikTok เนี่ย มันจะมีกฎเยอะนะคะ ถ้าอยาก ถ้าใครอยากที่จะฟังบทความหรืออ่านบทความหลายๆอย่างก็ไปอ่านกันได้ทาง Facebook นะคะ ส่วนทางช่อง YouTube ก็ติดตามได้ทางช่องวานัท Official นะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ วันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ ค่อยพบกันใหม่ในรายการสาระน่ารู้ในครั้งต่อๆไปนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ